มาครับผม ยามมองครับพี่น้อง ปูน เจ้าของมองเพิ่น
ผ่านครับ บ่ผ่าน
ยามมองอยู่ครับ ฮาน ปลาเข็งใหญ่บ่ฮะ โอ้ย เอาตุ้มกุ้งขึ้นมาทิ่มไว้ข้างฝั่งเลยเด้อ สิกู้คืนละ เอา ตัวแรกครับ ตัวแรกครับ มาแล้วครับ อย่าลืมเอาตุ้มกุ้งขึ้นไปไว้ข้างฝั่งเลยเด้อ มาติดตามกันครับ ไหนอยู่บ่ ฮะ เล็กตัว ได้สาม โอ้ย ผ่าน เอาไว้ข้างฝั่งเลยครับ ง่ายๆ ไปเลย แต่วันนี้จะเก็บกู้อยู่ครับ ว่าสิใส่เอากะปู แต่มันบ่ได้ครับ จักมันเป็นแนวใด ยามเอาสิเอาอีหลีไปบ่ได้ ยามมันใส่เล่นน่ะนะ บ่อึดแต่แนวถืกแนวเข้า อ่ะ มาเบิ่งต่อครับ เพิ่นหายามหั้นนั้น ปลาซิวนะ ทั้งปลาจีเดิดพร้อม เอ้า
ซิวยังบ่ถืกมองห่างปานนี้
ปลาซิวโตใหญ่เนาะ
ใหญ่
ปลาซิวใหญ่ ปลาซิวใหญ่
มื้อแลงนี่ละ
เออ
สิเอาอัน
ฮะ
มองปลาซิวอยู่ตลาดมา
เออ มาฟาดเพิ่นได้หัน พุ้นน่ะ ปลามันบ่ออกจากขอนเลยพี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ยเนาะ
บ่ได้เลยครับ
บ่ได้แล้ว เอา ยามไปเรื่อยๆ ครับ เฮาก็เริ่มยาม มีเป็นเพอ นี่เด้ตัวหนึ่งนี่นะ นี่ นี่ สองตัว น้ำมันฮ้อนบ่ฮื้อแนวใด คือตายปะแล้วก็มี
โอ้ย
โอ้ จนแข็งแล้ว
ขีดพูดแล้วครับ
โอ้ เฮ็ดแนวใดกินแต่ปลากระเดิดมันยังแซ่บเนาะ
ตัดหัวครับ ตัดหัวตากแดดครับ ตัดหัวตากแดด
เอาอีกแล้ว เอาตาม ตามครับตาม
น้ำฮ้อน
ตามเพิ่นครับ ไปเบิ่งมึงดู เอาขาได้ฮอดไส มองประสานกันอยู่ ย่านแต่บ่ได้ปลา
ปลาน้ำแดงเนาะ ม่วน ม่วนเลยขี้กันเลยเนาะ ปลาน้ำแดง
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 โอ้
มาครับ ใส่มองปลาน้ำแดง
<laughs> น้ำจนขุ่นรุ่นนี้ ว่าแดงเลยแล้ว ขุ่นเลยแล้ว อ้าว หนาได้อีกแล้ว ปลาพะเลือนี่ปลาเข็ง โอ้ย จะตายแล้ว นานมายามกันละ
มื้ออื่นมาเอาอีกรอบนึงครับ ใส่ไว้เลยครับมื้อนี้
อันนี้ใส่ทิ่มไว้ครับ มื้ออื่นก็มายามอีก คุณฟองปลากระเดิดปลาขาวอยู่ฝั่งคุณ เอา ไหลมองมึงดู นั่น บ่อึดแต่ปลาถืก มาเด้อครับ ผู้เหลือว่างมาเอาปลาไปก้อยแน่ มาเอาปลาไปก้อยครับ ไว้ใหญ่จับเจือนะแม่เฮ้ย แต่งตรงแต่งตีนมันจับเจือเนี่ย จาก ให้มันเด็กน้อยซุกมันละบ่ จังว่าคุณสุนตีแป้นอันนั้น ให้มันไข่ละบ่ครับ อยู่หั่นก็ได้ ให้มันไข่ละบ่
เด็กน้อยเห็น เด็กน้อยเฮ็ดเด้
มันหมดเต็ม มันไข่มันแตกละบ่ครับ บ่ไหวแล้ว บ่ไหวแล้ว โอ้ยเนาะ เด็กน้อยก็บ่ไหวอีหลี
รังแกนก รังแก
รังแกนก แกนกไป
อุตส่าห์ทะนุถนอมมัน
<laughs> เอา ยับ ยับ ยับครับ ยับมาเบิ่งเพิ่น เบิ่งเพิ่นเรื่อยๆ ครับ นอกเรื่องแล้วเมื่อกี้นี่ เข้าเรื่องครับ ยามมอง ยามมองครับ ยามมอง เป็นเอาเลย อันนะ ดอกขี้ตม ถือขนาดน้ำแดงนะครับเด้อนี่ ใส่มองน้ำแดงครับ ใส่มองน้ำแดงนะครับ อันนี้ เดี๋ยวเลย สิเลอปลานะ มาเบิ่งดู
โอ้ย
เซียนมองน้ำแดงนะ เป็นเอาเลย คืออยู่บ่
บ่คือครับ บ่คือ
บ่คืออีหล่ะ
ฟาวแล้ว
บ่คือ
ได้แล้วเหรอครับ ต้องน่าจะเป็นตอนกลางคืนครับ แดดฮ้อนแล้วปลาบ่ขึ้น
<laughs> มันก็บ่พอได้ปิ้งได้ก้อยแล้วซะ น้ำแดงครับ แดงแรกครับนี่ แดงหมดสระเลยครับ นี่นะ แดงคักแดงแหน่ ย่างมาเบิ่งทางพี้เบิ่งดู มันใสฮอดใส ปลาก็คือบอนอยู่ ปลาคือบอนอยู่ แต่ทำไม โอ้ มองจมอยู่ทางนี้ มันก็เป็นตาได้ปลาอยู่เด้ ทางนี้ก็ได้ อันนะ ตามองจมครับ อ้าว นี่ว่าตายค่าแล้วบาดที่นี่ ผู้อ้ามละ อันนะ โอ้ จะพูดกระทือ เอา ครูเอ็ม อันนี้พัด ปลาพัดคือลอยฟูอ้ามอยู่ อันนี้พัด เอาติดตามกันนะครับผม
ขอโทษถามเขา
ยามมองครับยามมอง
ถามทางโรงเรียนน่ะ
ดูนะเพิ่นปกอันกับป่าก็ยังบ่อยู่ออกมาอยู่เลยพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้เด็กไปเขาถามเขา
โอ้อุกอังเด้เนาะ กินยากอยู่ได้แม่นว่ากินง่ายๆเด้อปลาก็ได้
อันนี้ถามให้ มีเบอร์มี
ถามยายตูนก่อนย่านเราลืมหั่นน่ะ แล้วเขาก็เลยคิดว่าเฮาบ่อน เอ็ดไปง่ายไปบ่แต่ว่าหัน อันไลน์บอกในโอติดต่ออันเรื่องใบง่ายเลยเด้ บอกพอในโอนะ
ปลานี่บอนอยู่ครับแต่มันบ่ถึกเป็นอะไรเนาะ
มันว่าเนี่ยได้โอนอ่ะ
ยังบ่ตอบอยู่สงสัยไปเฮ็ดงาน
บอกมือนี่บอก
แม่น
ในโอนอ่ะ
แม่น
ยังไม่ตอบนะ
ปลาจีเดือดตัวนั้นมันคือลอยผู้อ้ามอยู่
เอ๊ะ
อยู่ตานานี่นี่เด้ มันมาแต่ไส
มันเน่าแล้วนะ
แม่นบ่
มันถือแล้วมันก็ตายแล้วปลากระเด็น
นั่นแหละ เอ้าบ่ถึกเลยบ่เดี๋ยวนี้บ่ต่ำเลยบ่
โอ้ย
มันคือบ่ต่ำ
มันเบิดแล้วป่า
บ้า บอลอยู่โบบะโบบะอยู่ว่าสิหมดอีหยังหั่นน่ะ
โอ้มาครับ ฝั่งนี้นี่
เดี๋ยวได้อยู่ฝั่งนี้นะฝั่งมันสิถือนี่ คิดว่า ขอดูมุมสูงเลยครับอ๋อยืดกล้องไปหาเนี่ย โอ
มาครับมา
้ ใส่ละโตป่าเพิ่น
โอ้ยนี่ดี
ปลาซิวว่ะหั่น
ปลาซิวว่าติดครับ มองเพิ่นดีขนาด มองเพิ่น
เฮ้ยโอ้ ขออภัยนะครับ มันเป็นแต่ได้ก้อยอยู่บ่
ฮะ
เป็นแต่ได้ก้อยอยู่บ่
ก้อยแล้วแต่ว่าบ่เป็นตะก้อยแล้วปลามันบ่สด บอกผู้อ้อยนะอย่าฝากเมื่อ เอาปลาเมื่อ <laughs> บอกผู้อ้อยไว้เนี่ย
จักแหละจะอยู่ไส ปลาเข็งก็ตายเมื่อล่ะ โอ้ย
แดดมันร้อน
แดดมันร้อนคือว่าแหละ ก็บ่ผ่านแล้ว
เดี๋ยวเอาคืนมีเวลานี่คั่วในจักหน่อย แล้วก็ เลือกไว้มื้ออื่นตากแดดแต่ตอนเที่ยงก็ทอดกิน แต่ว่าเจ้าของหมดเฝ้า เมื่ออยู่นี่ ก็ไปครับนางเอว่า
เอา ยามไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเด้อเอาสรุป จะขึ้นมาสรุปเธอเดียวโอ้น่ะปลาเข็งใหญ่
โอ้เก่งใหญ่
ปลาเข็งใหญ่ แม่บักใหญ่เลยมันตายคามองเลยบ่หันหน่อย แดดก็ค่อยแดดร้อนครับ แดดร้อนไปหน่อยนะครับ เอา เดี๋ยวจะสรุปผลงานต่อเพิ่นขึ้นมาพุ่นแล้วครับตอนนี้มันอยู่ไกลบ่เห็น